ทำไมเดี๋ยวนี้ต้องล็อกประตูด้วย
เบลแค่อยากมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ
นี่ใครมาพูดอะไรให้ลูกคิดแบบนี้
ไม่มีค่ะ เบลแค่คิดว่าเบลโตแล้ว เบลอยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองบ้าง
เบล เบล เราเคยสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอลูก ว่าระหว่างเราสองคนเนี่ยจะไม่มีคำว่าส่วนตัว
นั่นมันตอนเบลยังเด็กนี่คะป๊า
อ้าว แล้วยังไงอ่ะ โตแล้วนี่แปลว่าไม่ต้องรักษาสัญญาอย่างนั้นเหรอ
ถ้างั้น เราต้องอยู่กันไปแบบนี้จนกว่าจะตายไปข้างนึงเลยใช่ไหมคะ
จริงๆก็อีกไม่นานหรอกนะ ถึงเวลานั้นเบลก็จะได้อย่างที่เบลต้องการ แต่ว่าตราบใดที่ป๊ายังมีลมหายใจเนี่ย เราสองคนอย่าเพิ่งคิดเรื่องพื้นที่ส่วนตัวกันเลยนะลูก เบลก็รู้นี่ ว่าทั้งชีวิตป๊าเนี่ยมีเบลคนเดียวเท่านั้นนะ แล้วถ้าเกิดว่าเบลห่างออกไปเนี่ย ป๊าก็ไม่เหลือใครแล้วนะลูก
ได้ข่าวว่าเฮิร์ทหายยังไปตี้กันไหม
ชวนไอ้เบลไม่กลัวซวยอีกเหรอ ครั้งก่อนมันกลับบ้านช้าแค่สิบนาที ป๊ามันตามเช็คพวกเราเรียงตัว หาว่าพาลูกเขาไปเสียคน จำไม่ได้หรือไง
ใช่ เรื่องไปถึงหูพ่อแม่ฉันด้วย โดนตัดเงินค่าขนมเดือนนั้นไปตั้งหลายพัน
เออจริงฉันก็โดนงั้นแกอยู่บ้านนอนตั้งแต่หัวค่ำนะคะ คุณหนูเบล
ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อน
คุยกับใครอะลูก
เปล่าค่ะ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
แน่ใจนะ แล้วทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ มีปัญหาอะไรเนี่ยปรึกษาป้าได้นะ
เบลบอกไม่มีไงคะป๊า ป๊าไม่ได้ฟังที่เบลพูดหรอ
เบล เบล ป๋าฟังนะเบล แต่ที่ป๋าต้องพูดซ้ำๆเนี่ย เพราะว่าคำตอบของเบลเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับท่าทีของเบลเลย ป๋าก็ต้องเช็คให้แน่ใจไงว่าเบลไม่ได้มีปัญหาจริงๆ ไม่ใช่ตอบป๋าส่งๆไปอย่างนั้น
การที่เบลบอกว่าไม่ความหมายก็คือไม่ไงคะป๊า คราวหลังป๊าช่วยฟังและเข้าใจแบบนั้นด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องถามซ้ำอีกกับเบลเหนื่อยจะตอบ
แต่ว่าป๊าเนี่ย
ป๊า ถ้าป๊าไม่มีอะไรแล้ว เบลขออยู่คนเดียวนะคะ
โอเค งั้นก็พักผ่อนซะ แล้วก็ไม่ต้องล็อกประตูนะ
แต่ใครจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร เพื่อนำทางรักให้ได้อย่างหวังเชื่อในเวทมนต์หรือเชื่อเหตุผลก็เจ็บได้เหมือนกัน ต่อให้ปาฏิหาริย์มีจริงแค่ไหนถ้าฉากสุดท้ายเราต้องเลิกรา ก็คงเหลือเพียงวันเวลากับใจ